ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ สิบสาม คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตีสาม บาเลนเซียพบเลบันเต้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองทุ่ม เดปอร์ติโวอาลาเบส พบเซลต้าบีโก้ สี่ทุ่มสิบห้านาที บาร์เซโลนาพบแอตเลติกบิลเบา เที่ยงคืนครึ่ง โอซาซูนาพบรีอัลโซซิดา ตีสาม บียาร์เรอัลพบมายอร์กา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองทุ่ม รีอัลโอบิโดพบราโยบาเยกาโน่ สี่ทุ่มสิบห้านาที รีอัลเบติสพบกิโรนา เที่ยงคืนครึ่ง เคตาเฟ่พบแอตเลติโกมาดริด ตีสาม เอลเช่พบรีอัลมาดริด คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนตีสาม เอสปันญอลพบ Sevilla สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ สิบสอง จ่าฝูงเป็นของรีอัลมาดริดมี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นบาร์เซโลนามี ยี่สิบแปด คะแนน ที่ สาม เป็นบียาร์เรอัลมี ยี่สิบหก คะแนน ที่ สี่ เป็นแอตเลติโกมาดริดมี ยี่สิบห้า คะแนน ดาวซัลโวฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปนนัดที่ สิบสอง คีลิยา เอ็มบัปเป้ รีอัลมาดริด สิบสาม ประตู ฮูเลียน อัลวาเรส แอตเลติโกมาดริด เจ็ด ประตู โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ บาร์เซโลนา เจ็ด ประตู เอตตา เอยอง เลบันเต้ หก ประตู เวดัต มูริกี้ มายอร์กา หก ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ